FundtalkCall 2เนี่ยมาเมื่อวานนี้เลยคุณปั๊บสดๆร้อนๆนะครับ พี่แบงค์เขาไป ASP SME นะแต่ว่าผม work กับทีม Investment มาอย่างเข้มข้นนะครับ กองที่ call คือ TISCOHD-A นะครับ High Dividend A ผลการดำเนินงานดูสิครับคุณปั๊บ10 ปีย้อนหลังบวก 6% ต่อปี 5 ปีย้อนหลังเฉลี่ยในกลุ่มลบ1กองนี้บวกได้ 7% นะครับ1ปี ตลาดหุ้นลงลบ9กองนี้ลบ 0.1 ผมคิดว่ามีความน่าสนใจในตัวเอง ถามว่าเพราะอะไรผมเห็นว่าประเทศไทยจะมี positive surprise เซอร์ไพรส์อะไรบ้างล่าสุดนะคุณเศรษฐาก็ไปดึงค่ายรถญี่ปุ่นบอกว่าจะมาเพิ่มเงินลงทุนอีก 80,000 ล้านบาททั้งที่ รถญี่ปุ่นตอนนี้เอาสุดๆเลยเนาะเจอรถไฟฟ้าเข้ามาครอบงำ นะครับ Big Tech นะอันนี้ผมได้มีโอกาสไปงาน Google ด้วยตัวเองเลยไปเจอคุณเศรษฐาด้วยแต่ว่าไม่กล้าขอถ่ายเซลฟี่นะครับก็ Google เนี่ยคุณเศรษฐาบอกว่าจะให้มาช่วยนะครับเรื่องส่งเสริมเศรษฐกิจ AI ในประเทศซึ่งมันใช่เลยนะธีมของโลกคือ AI แกก็ไปลุยเรื่อง AI มา Positive Surprise ที่ 3 อันนี้ Super Positive เลยยกเว้นวีซ่าถาวรให้กับคนไทยนะ ประเทศนะครับ D-Day 1 มีนาคนก็บอกว่าอ้าวยกเลิกวีซ่าถาวรให้คนไทยไปประเทศจีนแล้วมันช่วยการท่องเที่ยวยังไงคำตอบคือตอนนี้จากจีนมาไทยอ่ะมันฟรีวีซ่าอยู่แล้วการที่เกิดการฟรีวีซ่าทั้งสองด้านเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์คุณปั๊บเป็นสัญลักษณ์ว่าทั้งสองประเทศกำลังจะจับมือกันด้านการท่องเที่ยวนะครับคุณปั๊บคุณปั๊บมีแผนที่จะไปเที่ยวเมืองจีนบ้างไหม ไว้วันหลังพาเราจัดทัวร์จีนกันบ้างดีไหมฮะ
ดีครับ <chuckles> ผมไม่เคยไปจีนเลยครับพี่เจษ
ครับผม เนาะต้องไปดูให้เห็นเนาะต้องไปดูให้เห็นจริงๆนะครับทีนี้เราไปดูกันในแง่ของ
ครับ
TISCOHD เราไปดูที่ Set Index ก่อนนะผมเห็น Set Index เนี่ยก็เหมือนที่เล่าให้ฟังว่ามี bullish divergence นะคุณปั๊บเพราะฉะนั้นเนี่ยเป้าที่ผมคิดว่าไปได้ก็อยู่แถวๆ high เดิมที่ทำไว้เดือนกันยาปีที่แล้ว1578หรือแถวๆ1565เนี่ยผมคิดว่ามันมีโอกาสไปได้นะครับช่วงสั้นเนี่ยอาจจะได้รับผลกระทบจาก bond yield ที่เด้งนะครับ dollar index ที่แข็งเงินบาทที่อ่อนนิดนึงแต่ผมคิดว่าดูมีทรงทีเดียวนะครับแล้วก็หุ้นไทยมัน laggard เหลือเกินอ่ะมาเป็น10 ปีแล้วนะครับ หุ้นไทยยัง low hope นะครับทีมงานทำมาให้ PE ตอนนี้ลงมาจนต่ำกว่าค่าเฉลี่ยแล้วนะครับแล้วก็ earning ยังไม่มีการ revise up นะตรงกลางเห็นไหมผมเชื่อว่าไอ้ positive surprise ต่างๆอ่ะน่าจะทำให้ earning ไอ้ตัวเลข 98 เนี่ยมันมีโอกาส revise up ขึ้นมาได้บ้างนะครับจุดที่ผมชอบมากๆของ TISCOHD คุณปั๊บเขาลงใน Set HD จะเป็นหุ้นใหญ่ 30 ตัวที่ปันผลสูงนะเช่น InTouch Advance ตอนนี้แบงก์ก็ปันผลสูงนะครับ Dividend Yield ของ Set HD เนี่ย 6.5% คุณปั๊บ 6.5% มันไม่ได้หาง่ายๆนะ PE นะ Set 18 เท่าอันนี้ PE backward นะ PE ของ Set HD คือ 12 เท่า Price per book ก็ถูกนะครับเพราะก็แน่นอนอ่ะหุ้น value อ่ะมันก็ราคาถูก Market Cap เฉลี่ยของหุ้นเนี่ย 140,000 ล้าน คือง่ายๆ เน้นไปทาง Big Cap นะครับหน้าหุ้นเนี่ยปตท.ผมก็เชื่อน้ำมันจะ rebound นะ บอลดอกเบี้ยกำลังจะลง Advance InTouch อะไรเงี้ยน่าจะมีแนวโน้มที่ดีแบงก์ตอนนี้ก็ยิวสูงมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็น Big Cap มาง่ายๆนะครับแล้วก็ผลการดำเนินงานเนี่ยดีเยี่ยมนะครับเมื่อไปเปรียบเทียบกับกอง Big Cap อื่นๆที่ชอบเหมือนๆกันนะก็จะเห็นว่า 3 ปีที่ผ่านมาเนี่ย drawdown ของเขาต่ำนะเห็นไหมในช่วงที่ตลาดเนี่ยมันลงปีที่แล้วคุณเห็นนะครับมันลงเนี่ย ปรากฏว่ากองนี้ยืนได้ด้วยยิวนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยเป็น tactical call 2นะครับ TISCOHD-A